ยามแลงหน้าที่ยามแลงจ้า เอาคุเกลือไก่อยู่ไสน้อ หาคุเกลือไก่ก่อนเด้อจ้า อยู่หม้องนี้เองพวกไก่กะแล่นยาวๆมาเลย หน้าที่ยามแลงก็เกลือไก่จ้า อ่ะ โอ้ย ช่วงนี้แหนแดงใหญ่บ่ทันเนาะ ก็ได้เอาห้ำซะก่อนนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าพึ่งนะคอยเหยาเหยางับหยาบเลยค่ะ เอาสามถ้วยไป หมดแล้วจ้ะหนูจับไปให้ลูกชาย ลูกชายไปเฮ็ดงานกรุงเทพอยากกินหนูอ่ะอีหยังล่ะอันนี้คือแตกยาวๆไปพุ่นล่ะอะ <laughs> มันเป็นหยังล่ะสูฮะมันเป็นหยัง โอ้ยคือวิ่งแตกยาวไปยาวมา ลงซะก่อน <laughs> มันหมักยีสต์จ้ะ ขี้แป้งมันขาวเนาะสามตักคือกันจ้ะ ไก่หลายจ้ะ ไก่หลายบ่มีไอ้แหนแดงก็เลยต้องใส่หลายจักหน่อยนะจ๊ะ เรียบร้อยก็จะเอามาผสมกันเนาะค่ะคลุกเคล้าให้ห้ำกับขี้มันมันเข้ากันเนาะ โอ้ นี่จ้ะ โอ้ยโอ้ยคอยก่อนคอยก่อน เดี๋ยวคลุกก่อน เข้ากันดีแล้วนะจ๊ะ เรียบร้อย ไปกุ๊ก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 ไปไปไปเออเออโอ้ยอือไปอือกุ๊ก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 ตัวนี้ก็จะเกลือไก่เนาะ แล้วก็เกลือปลาด้วยนะจ๊ะ เดี๋ยวนี้เกลือไก่เดี๋ยวจะพาไปเกลือปลาพร้อม อืมก็จะเป็นไก่นะคะ ตัวงามๆเลย ปกติก็จะมีแหนแดงเนาะ แต่ว่าแหนแดงใหญ่ไม่ทันเนาะค่ะเนาะ ขยายไม่ทัน มันไม่มีปุ๋ยคอกนะจ๊ะ ก็เลยได้ใช้แป้งกับฮัม เดี๋ยวจะพาไปเกลือปลาพร้อมแล้วค่ะ ก็จะเป็นบ่อปลานะจ๊ะ นี่ค่ะ เป็นบ่อปลาเราเนาะเราก็จะปั่นก็จะมีกบด้วยนะคะกบธรรมชาติหน้าฝนก็จะมาอยู่ ไม่เห็นตอนเขากระโดดไหม เราก็จะวางไว้ปั่นๆเนาะค่ะ ปั่นๆวางไว้ ให้กบให้ปลาเขากินเนาะค่ะ ทางนี้ แล้วก็จะวางไว้แบบนี้เนาะค่ะ ให้มันละลายลงไปนะคะ ค้างไว้ ไว้ให้กบให้ปลากินน้ำนะจ๊ะ โยนลงไป แบบนี้เนาะค่ะ ปลา เขาก็จะมากิน ข้างๆไว้แบบนี้เนาะค่ะ มันก็จะละลายลงไปเรื่อยๆเนาะค่ะพวกคำ ปลาเขาก็จะมาตอดกินเนาะ ในนี้ก็จะมีปลานิลปลา ในปลาตะเพียนนะคะ เอามาปล่อย ประมาณ สองถึงสามร้อยตัวนี่แหละประมาณนี้แหละค่ะ เริ่มใหญ่แล้ว ปล่อยได้ประมาณเกือบเดือนแล้วจ้ะนี่ ฝากติดตามคลิปด้วยนะจ้าคลิปหน้าเจอกันใหม่จ้า